คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านนี้ดีชาแนลเนาะนะครับ
ครับผม
คลิปเราไม่ค่อยมีกันเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับผมขอแนะนำสำล
น้องีชายครับ สวัสดีครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นน้องชายพี่
เป็นน้องชายพี่ครับ
สีผิวเหมือนกันใช่ไหม
ครับ สีเดียวกันเลย
คืออย่างนี้ครับสำลีนะครับเป็นพี่น้องชาวกัมพูชานะครับ ซึ่งทำงานอยู่กับผมนะครับ หลายคนน่าจะรู้จักค่าหน้าค่าตาสำลีเนาะ
ครับ
นะครับ ตอนนี้สำลีดังในโซเชียลทางแพลตฟอร์มของ TikTok ก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นเพจก็ดีเพจ Facebook ก็ดีเนาะนะครับสำลีทำงานอยู่กับผมนะครับ ช่วงมาตรวจงานทีแรกก็ไม่ได้คิดนะครับว่าสำลีเนี่ยจะต้องมาดังขนาดนี้เนาะตอนนี้ดังมากนะครับคืออย่างนี้ครับมีอยู่วันหนึ่งที่ฉะเชิงเทราเนาะ
ครับ ใช่
วันนั้นไปฉะเชิงเทรานะครับใช้งานที่ฉะเชิงเทราสะดุดตาสำลีเลยวันนั้นเฮ้ยไอคนนี้มีของ
ครับ
นะครับไอคนนี้ต้องมีของแน่เลย ผมก็เลยพยายามทำคอนเทนต์กับสำลีเนาะนะผมปรากฏว่า
ครับ
ได้การตอบรับที่ดีกลับมาเนาะ
ครับ
เปี้ยงป้างเลยนะครับคลิป2คลิปแรกเนี่ยที่ลงนะครับก็ถือว่ามียอดวิวสูงเลยทีเดียวหลักล้านเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเฮ้ยมันเข้าท่าเว้ยนะครับผมก็เลยมาทำโซเชียลเริ่มต้นจาก TikTok ก่อนเนาะ
ครับ
นะครับ TikTok ก็ไม่อะไรมากมายผมก็ทำจะลง TikTok
ครับ
คือเนื่องด้วยนะครับผมเป็นผู้รับเหมานะครับเป็นผู้รับเหมาสร้างบ้านเนาะนะครับผมก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับงานก่อสร้างนี่แหละซึ่งมีสำลีร่วมถ่ายในคลิปด้วย
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วคราวเนี้ยผมปรากฏว่าคลิปมันมีไวรัลนะครับผมก็เลย มาทำเพจด้วยนะครับ ทำไปทำมาเฮ้ยมันได้ตังค์นี่หว่า
ครับ
ได้ตังค์โดยที่เรา เขาเรียกว่าไม่คาดคิดเลยเราไม่รู้เราทำไปเพื่อสนุกเฮฮาของเรานะครับในด้านของคลิปงานของเราเนาะนะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับงานนี่แหละหลักๆก็คือทำงานก่อสร้างกันนี่แหละ
ครับ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนู่นนี่นั่นเนาะ
ครับ
พอมีกระแสสำลีเลยดังเลย สำลีพี่ถามหน่อยนะ
ครับ
อยู่กันมาเนี่ยพี่ก็ไม่ได้สอบประวัติสำลีเนาะ
ครับผม
นะครับไม่เคยถามอะไรเลย
ครับ
สำลียินดีที่จะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ปีไหนอะไรยังไงใช้ชีวิต อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเมื่อพ.ศ.อะไรคริสตศักราชอะไร
59ครับ
59อ๋อ 2559 2559ก็เมื่อ9ปีที่แล้วนี่เอง
ครับ ก็ใช่ไงครับ
ถูกไหม
นั่นแหละ ครับ
2559มาครั้งแรกเนี่ยสำลีมาทำงานอยู่ที่ไหน
ทำงานก่อสร้างเหมือนกันนี่แหละแต่อยู่นครปฐมครับ อยู่
อ๋อ
ศาลายาครับ
ศาลายา
ครับ
มาครั้งแรกเลยไปอยู่ที่ศาลายา
ครับมารู้ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
เขาให้ทำงานอะไรเริ่มต้นเขาให้ทำอะไร
ก็ทำทั่วไปครับ
จำได้ไหม ทำทั่วไป
ทำ
จับกัง
งานก็ไม่งานไม่เป็นอ่ะไม่เป็นสักอย่างอ่ะ
คือเราไม่เป็นงาน
ครับก็ใช้ขุดดินบ้างเก็บไม้บ้างนี่นู่นนั่นแล้วแต่เขาใช้อ่ะ
คือประมา ณว่าเขาใช้ให้เราทำอะไรแล้วก็ทำตามที่เขาบอกเนาะ
ครับ
แล้วมาครั้งแรกเนี่ยพูดไทยได้ไหมฟังภาษาไทยได้ไหม
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
อ้าวใช้ชีวิตอยู่ไงอะอยู่กับเพื่อนหรือว่ายังไง
ก็อยู่กับเพื่อนครับ
อยู่กับเพื่อน
ครับ
แล้วยังไงต่อเริ่มต้นได้ค่าแรงวันละเท่าไหร่
190
190 เป็นกรรมกรเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นจับกังเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยถือว่าแพงนะแล้วเริ่มพูดภาษาไทยได้มาอยู่กี่ปีถึงพูดได้
ประมาณ ปีกว่าๆครับ
ปีกว่า
ครับปีหนึ่งปีกว่าๆครับ
เริ่มพูดเลย
ครับ
แล้วคราวนี้ ก็จับพลัดจับผลูมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก็คือคล้ายๆว่าเราก็ฝึกฝนทักษะฝึกฝนภาษา
ครับ
ฝึกหัดพูด
ครับ
ไอ้พูดไม่เท่าไหร่ ทำไมอ่านภาษาไทยออกแล้วอ่านเก่งด้วย
ผมก็ งงตัวเองด้วยไงผม
เอางงตัวเองด้วย
รู้สึกว่าตัวเองทำไม เก่งขนาดนี้ ครับ ผมก็งงตัวเองด้วยไง
<laughs> ทำไมตัวเองเก่งขนาดนี้
แล้วถ้าสมมติว่าเป็นคนไทยใช่ไหมเขาก็ต้องเรียนตรงอะไรด้วยอ่ะแต่อันนี้ผมไม่ได้เรียนครับผม
ใช่ถูกต้อง คืออย่างนี้สำลี
เป็นเองอ่ะ
คนไทยบางคนนะ
ครับ
คนไทยบางคนเนี่ยยังอ่านภาษาไทยไม่ได้เลยแต่สำลีเป็นคนกัมพูชาแต่อ่านภาษาไทยได้แล้วอ่านเก่งซะด้วย
โอ้ครับ ไม่เต็มถ้าเทียบกับคนไทยไม่เหมือนคนไทยนะแต่ แบบได้ประมาณ 50%นะครับครับ
ได้ คืองี้ครับ สำลีนะฮะไปไหนกับผมตลอด เจอป้ายเจอหนังสือหรือว่าจะเนี่ยนั่งไลฟ์สดนะครับเพราะว่า FC สำลีเยอะเนาะก็เลยเราก็มานั่งไลฟ์สดกันแล้วทุกคนเนี่ยพิมพ์ภาษาไทยมาหมดสำลีอ่านในทุกคำเลยอ่านในทุกข้อความ บางข้อความก็อ่านไม่ทันเพราะคนเข้ามาดูเยอะ
ครับ
ไม่แปลกที่สำลีอ่านเก่งเนาะเพราะว่าผมดูเขาเรียกว่า IQ นะครับผมสัมผัสได้
ครับ
สำลีมีของเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจับมาทำคลิปจับมาทำคอนเทนต์กันแล้วณตอนนี้นะครับ มี ผู้กำกับท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็เป็นสนิทเป็นรุ่นพี่ของพี่เอง
ครับ
สนใจในตัวสำลีนะครับเพราะว่าเขาติดตามช่องผมอยู่นะครับทาง TikTok ก็ดีหรือว่าจะเป็นเพจก็ดีเขาดูของผมทุกคลิปที่มีสำลี
ครับ
นะครับเขาดูว่าสำลีเนี่ยเล่นเป็นธรรมชาติ ก็เลยเขาก็มองออกนะครับ
ครับ
เขาจะเอาสำลีไปเล่นหนังนะครับเขาจะเอาสำลีไปแสดงภาพยนตร์จะเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละก็ไม่นานอีกไม่นาน
ครับ
ตอนนี้เขากำลังหานักแสดงเนาะจะเริ่มเปิดกล้องกันเมื่อไหร่พี่จะต้องบอกเอง
ครับ
นะครับก่อนอื่นถ้าสำลีได้ไปตรงนั้นแล้วเนี่ย สำลีต้องเขาเรียกว่า ต้องฟังรู้ไหม
ครับ
เราไม่ดื้อเราต้องฟังเขาจะให้เราพูดอะไรทำท่าทางอะไรสำลีต้องทำตามเขารู้ไหม
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสำลีจะมาดื้อแบบพี่ถ่ายอันนี้คือเราถ่ายกันเล่นๆถ้าสำลีจะไม่ค่อยเชื่อฟังแบบเนี้ยไปเจอผู้กำกับแบบนั้นอ่ะคือหนึ่งเลยเขาลงทุน
ครับ
เขาลงทุนเงินหลายล้านเพื่อจะสร้างหนังของเขาในเมื่อเขาต้องการให้เราแสดงเป็นแบบเนี้ยเล่นบทเนี้ยทำแบบเนี้ยเราต้องทำตามคุยมาตั้งนานแล้ว
ครับ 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 ครับ
สอบถามอีกนิดนึงขอถามอีกนิดนึงสำลีมีแฟนไหม ถามจริง
ก็ไม่มีครับ
เคยมีไหมเคยมีไหม
เคยมีครับแต่เลิกกันไปแล้วแต่ตอนนี้โสดครับ
เคยมีถ้าเกิดคนเราไม่มีแฟนเลยมาเลยเนี่ยมันก็แปลกนะ
ครับ
เนาะ
ก็
ก็เหมือนกันพี่ก็เหมือนกันก็เคยมีมาเหมือนกันทุกวันนี้ก็โสด
ครับ ครับ ครับ
อุ้ย
โสดเดี๋ยวเมียพี่บวยมองหน้านู่นน่ะ
อ่ะพี่หมวยมองหน้าคืออย่างงี้สำลี คนเราไม่มีแฟนนะมันแปลกถูกไหม
ครับ
แล้วมีลูกไหม
ไม่มีครับ
ลูกไม่มีแล้วแฟนเราเนี่ยเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนกัมพูชาหรือ
คนกัมพูชาครับ
ออกกัมพูชาด้วยกัน
ครับ
เคยมีแฟนคนไทยไหม
เคยมีครับแต่เลิกกันแล้วครับ
เคยมี ใช่ไหม
ครับ
มันเหมือนกันไหมผู้หญิงไทยกับผู้หญิงกัมพูชาเหมือนกันไหม
ชอบหญิงไทยครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็สวยงาม
สวยงาม
สวยครับ
เอากัมพูชาไม่สวยเหรอ
สวยครับ
สวยเนาะแต่ว่าเรามันชอบคนละแบบกันว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อ่ะนะครับก็คร่าวๆนะครับประวัติสำลีเนาะทำงานอยู่กับผมทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตให้ดูด้วยว่าสำลีแต่ละวันทำอะไรบ้างอะไรบ้างเนาะไม่ใช่ว่ามานั่งถ่ายคลิปกันอย่างเดียวนะครับทั้งสำลีหรือว่าจะเป็นทีมงานหลายๆคนที่นั่งดูอยู่ตอนนี้เนาะนะครับก็10 กว่าชีวิตนั่งดูกันอยู่ทำงานด้วยกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้หยิบยกสำลีขึ้นมานั่งคุยก่อนมานั่งพูดนั่งคุย เล่าประวัติกันคร่าวๆเนาะก่อนที่จะจากกันสำลีอายุเท่าไหร่นะ
30กว่าแล้วครับ
กว่าเท่าไหร่ล่ะ
สาม สามสามสี่สามสี่สามสามแล้ว
33 34อายุน้อยกว่าพี่ก็ประมาณ10
ครับ
กว่าปี
ครับ
ไม่เป็นไรนะครับเราเป็นพี่น้อง
ครับก็เป็นน้องชายครับ
เป็นน้องชายเราเป็นพี่น้องร่วมโลกกัน
ครับ
แล้วเราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
ครับ
ทำงานด้วยกันอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ
ครับ
อ่ะก่อนจากกันนะครับก็ฝากสำลีด้วยเนาะนะครับ
ครับ
อีกไม่นานนะครับสำลีก็อาจจะได้ เป็น เขาเรียกว่าระดับแถวหน้า
ครับ
ของวงการดาราหนัง
ครับ
นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับฝากเชียร์สำลีด้วยเนาะ
ครับ
นะครับฝากติดตามต่อไปแล้วกันว่าสำลีจะได้ไปถ่ายเรื่องอะไรเมื่อไหร่
ครับ ครับ
นะครับแสดงและรับบทครั้งแรกของสำลีที่จะแสดงเนี่ยรับบทเป็นอะไรเนาะ
ครับ
แต่พี่เชื่อว่าน่าจะเป็นพระเอกนั่นแหละ
ครับผม
เนื่องด้วยหน้าตาเรา
ครับ
<laughs> เนาะ
ครับ
มองกล้องดิ
ครับ
มองกล้องยิ้มยิ้มดีๆดิเราเป็นพระเอก
ครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยส่ง
ก็อายอายไงก็เพิ่งวันแรกอ่ะ
วันแรกเนาะ
ไม่เคยแบบนี้อะครับ
อ่ะนะครับขอบคุณสำลีด้วย
ครับ
สำหรับวันนี้ที่กล้าที่จะมานั่งพูดนั่งคุยผ่านกล้อง
ครับผมครับ
เนาะผมว่าคนติดตามคนดูเราอีกเยอะเลย
ครับ
นะครับอ่ะก่อนจากกันนะครับอย่าลืมนะครับ ผมรับเหมาก่อสร้างอยู่เนาะนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้บ้านดีบ้านสวยมีมาตรฐานราคาไม่แพงที่คิดนะครับ
เบอร์โทรอยู่ ใต้โปรไฟล์
เบอร์โทรตามนี้เลยครับนะครับแล้วก็
ครับ
ฝากช่องผมด้วยเนาะนะครับบ้านนี้ Channel นะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับลงใน short ที่ผ่านมา
ครับ
3 วันลงคลิปที 3 วันลงคลิปที อีกอย่างหนึ่งผมก็ลงแต่เพจอย่างเดียวนานๆจะมีโอกาสได้ทำคลิปลงก็ฝากด้วยนะครับบ้านนี้ Channel เนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยเนาะ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ครับผม
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับวันนี้สำลีนะครับมาเป็นแขกรับเชิญมานั่งเล่าประวัติให้ฟังนะครับวันต่อไปผมจะหยิบยกช่างของผมแต่ละคนเนาะนะครับคนไหน
ครับ
เป็นช่างอะไรก็แล้วแต่ประเทศไหนก็แล้วแต่ผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่
ครับ
ผมจะทยอยเอาขึ้นมานั่งพูดคุยกัน
ครับ
ต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วไปถ่ายดาราไปทำละครอะไรที่ผมทำมาขอยกเลิกเกี่ยวกับคลิปที่ผ่านมาเนาะนะครับต่อไปนี้ผมก็จะทุ่มเทกับงานก่อสร้างของผมเนาะ
ครับ ครับ
ก็เอาลูกน้องนี่แหละเอาทีมงานนี่แหละเข้ามานั่งคุยกันมานั่งเล่าประวัติกัน
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุกครู
ครบ
จุกครู
ครู
ฝากติดตามผมงานผมด้วยนะครับ
ฝากติดตามงานผมด้วยนะครับ
เผื่อผมได้เป็นพระเอกของเมืองไทย
ผมเป็นพระเอกของเมืองไทย
เผื่อผมได้เป็นพระเอกของเมืองไทย <laughs> เผื่อผม
เพื่อผม
ได้เป็น
ได้เป็นพระเอกเมืองไทย
พระเอก เบอร์หนึ่งของเมืองไทย
เบอร์หนึ่งในเมืองไทย
เบอร์หนึ่งของเมืองไทย
เบอร์หนึ่งในเมืองไทย
อ่ะสวัสดีครับ